ผม สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็พาออกมาหาใส่เบ็ดอีกแล้วครับมื้อนี้ออกมาใส่เบ็ดบ่อยหน่อยนะครับก็เข้าสู่ฤดูกาลครับพี่น้อง นี่หมายเฮามื้อนี้ครับด้านหลัง เขาจะปลูกเขาแล้วไหมนะครับปลูกเขาบ่ทันแล้วนะครับน้ำ เต็มทงเลยครับผม นี่หมายเฮามื้อนี้ก็ได้เหยื่อฮวกกับเบ็ดสี่สิบกว่าหลังครับ ออกมาใส่ ครับผม ไป ตอนนี้ก็หกโมงกว่าแล้วครับจะทุ่มแล้วแต่ฟ้าบ่ทันมืดเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปลุยนำกันเลยครับผม นี่นะครับผมผมก็ได้เหยื่อเขียดฮวกเหลือจากเมื่อคืนแล้วครับ เบ็ดสี่สิบหลังเนาะ หมายทงหน้า เขาจะเอาน้ำเขาไหมครับเบิ้ง สิมีโตบ่เดี๋ยวมันจะลองเบิ้งครับพี่น้องครับ ไปเพื่อบริการเสียเวลาครับผม ลุยกันครับ สวัสดีครับผมพี่น้อง โอ้ใส่เบ็ดกำลังแล้วครับ ฟ้ากับห้องมาแล้วครับพี่น้องคุณฟ้าเหลี่ยม สิได้ทายพี่น้องเบิ่งหรือบ่แล้วครับ ฝนก็เริ่มมาแล้วครับ เยี่ยหัวคือเก่าครับ อาจสิยามเบิ่งจักรอบครับพี่น้องถ้าฝนมากก็ เข้าบ้านครับผม ไป เซาเมียก่อนครับ ไปครับพี่น้องยามเบ็ดรอบแรกครับ เซาเมียได้บุเดียวครับพี่น้อง ขอบคุณนะครับ ฝนมา ฟ้าห้องฟ้าเหลี่ยมมาแล้วครับพุ่น อย่ามือจักรอบก่อนครับ หลังนี้เยี่ยหมดครับเดี๋ยวใส่เหยื่อกันครับ ดูน้ำกันครับพี่น้อง ยางลุย ปลาหยาเนี่ยครับ นี่คันเบ็ดเหยื่อยังอยู่ครับ สิมีตัวให้พี่น้องได้เบิ่งบ่มื้อนี้ หมาย น้ำไม้ครับตรงหน้า ไปครับเดี๋ยวไม่ท้าย มีเหยื่อหมดครับเดี๋ยวขออยากใส่เหยื่อครับ ยามเบ็ดมาหลายหลังแล้วครับพี่น้อง หลังนี้มีอาการครับ นี่ในห้องน้ำไม่น้อยครับ ใส่ไว้หลังสองหลังเลยครับ ไม่ให้หน้าพอกินเลยครับ เบิ่งครับจะเป็นปลายัง อึ๊บ ปรากฏน้อยครับ ติดมินนะครับพี่น้องครับมาหยามซากระลุดครับพวกปลาพวกนี้ครับ มาแล้วครับพี่น้อง เมืองต้นไม้ครับ โอ้ พายุมากครับเครื่องลมทั้งฝน หลังนี้ที่แรกเอาเปลี่ยนใส่เขียดไว้ครับ ยางกลับมาครับหลังแรกเลย ในห้องเหมือง โอ้มา นี่ ถือว่าบ่เหี่ยวครับ สองแต้มครับสองแต้มแต้มที่สอง โอ้อาจจะได้ยามรอบเดียวครับพี่น้อง พวกต้นไม้ โอ้เสียดาย นะครับหลบฝนก่อนครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม พาพี่น้องออกมาหายามเบ็ดเขาครับ น้ำลงครับพี่น้อง น้ำลงแบบหลายเลยคันแท่หน้าหมด ว่าน น้ำสีล้นคันแท่หน้าอยู่เลยครับ เบิ่งสิได้ปลาบ่ เหยื่อมันสิลอยนะครับ ครับเดี๋ยว มีหลังใดรุ่น ผมทายให้เบิ่งครับ โอ้ได้น้ำลงหลายแห้งครับ ครับพี่น้อง นี่หลังข้างหน้านี้มีอาการครับ ท่านเบกเปียกๆอยู่ครับ แต่ว่าสักสีอยู่บ่อยู่บ่ครับ ผ่านก่อเขาอยู่ครับขึ้นนิ่งแท้ มีตัวครับมีตัว มีตัวอยู่พี่น้อง ปลายังโมโหครับ ปลาดุกปลาดุก ปลาดุกครับโอ้ยมันมานมันมานแต้มแรก นี่ ปลาดุกครับผม ขออนุญาตเก็บก่อนครับ ครับ อยากนะกันครับพี่น้อง โอ้เบิ่งเหยื่อลอยครับน้ำมันแห้งครับ เอ้าหลังนี้มีอาการครับพี่น้อง <coughs> นี่ คันเบ็ดเปียกๆอยู่ครับ ขึ้นยามเบ็ดรอบเดียวครับ ป่ายัง โอ้ปลาเข็งอีกแล้วครับ ปลาเข็งพี่น้อง โอ้เสียบใจเบาตาเลยครับ ครับขออนุญาตปลดครับ ครับมีแต้มอยู่แล้วครับนี่ ในปลาเข่าเลยครับ ปลาหน่อยครับ ปลาเข็งอีกแล้วครับ เข็งสองแต้มแล้วครับผม ติดใส่เบ้าตาเขาครับ ขออนุญาตปลดก่อนครับ แต้มหนึ่งครับพี่น้องห้องน้ำน้อยๆนะครับมันขึ้นก็ได้ตัวนี้หลังนี้ครับปรากฏ นี่ติดจนตายครับ ติดเต็มขึ้นละ จนมันไม่แห้งตาย ห้องน้ำน้อยๆปรากฏมันขึ้นครับ ไป แต้มที่สี่ครับผม พระอาทิตย์พระอาทิตย์ก็ขึ้นแล้วครับพี่น้อง นี่อีกแต้มนึงครับ มึงนะครับจะเป็นปลาปลาเข็งอีกแล้วครับ โอ้ปลาเข็งกินอีหวกดีครับสามแต้มแล้วครับ โอ้ปลาเข็ง ปิ่งมันๆครับผมไปครับยามบิดครับ เอาอีกแล้วครับพี่น้อง ปลาเข็งหน่อยครับสิรุดแล้วครับนี่ เอี้ยวหวกปลาเข็งกินดีขนาดเลย ครับ ไปพอได้เติมกันครับ อย่าปลดกันครับ อันนี้มีอาการนะครับพี่น้อง โอ้นี่ครับนี่ครับ เอาแล้วเอาแล้ว ไปติดยังไง ปลาคอครับ โอ้ นึกว่าสิบได้ปลาคอครับมื้อนี้ ติดดูนะพี่น้องมึงเทียกจนจังครับ ไปของประหยัดปลดเปลี่ยนครับ สวยละ ครับพี่น้อง ยามเบ็ดเรียบร้อยแล้วครับ หกโมง ยี่สิบนาทีแล้วครับ ไปกลับบ้านครับผมกับพ่อได้อยู่ครับ พ่อได้กินอยู่ครับนี่ ได้ซุปปลาครับปลากดปลาข้อปลาดุก ปลาเข็งครับผม หกแต้ม ไปครับผม ช่วงนี้ก็ออกไส้เบ็ดบ่อย ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม สวัสดีครับ